สีแดงกินเบี้ยครับ สีขาวกินรักษาตำแหน่งไว้ สีขาวทิ่มเบี้ยคู่ริม สีแดงดันเบี้ยขึ้นไป สีขาวขยับม้าเป็นม้าเทียม ฝั่งสีแดงขยับขุนเชื่อมเรือ สีขาวเริ่มกิน สีแดงใช้ม้า สีขาวเอาเม็ดไล่ สีแดงถอยหลบ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยขึ้นมา สีแดงถอยม้า สีขาวครับกินเบี้ยหน้าขุน สีแดงกินคืน สีแดงครับ กินม้า สีขาว กินรุก สีแดงใช้เรือ สีขาว หงาย สีแดงดึงเรือลงมา สีขาวกินม้า สีขาวถอยเม็ดไล่เรือ เรือแดงขยับหลบ สีขาวเอาโคนไล่ สีแดงหวังแลกเรือ สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวเอาโคนจับม้า ม้าแดงถอยหลบ สีขาวเอาโคนตาม สีแดงจึงถามต่อม้า สีขาวโดดม้าตีรุก สีแดงขยับหลบ สีขาวใช้ม้าแลกโคน ต่อมาสีขาวกินรุก สีแดงถอย สีขาวขยับขุนหลบ สีแดงรุกซ้ำ สีขาวถอยโคนมาขังเรือ ฝั่งสีแดงจึงขยับม้า สีขาวไล่เรือ เรือแดงหลบ สีแดงตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงรุก สีขาวขยับขุน สีขาวรุกสีแดงบ้าง สีแดงถอย สีขาวใช้ขุนไล่ม้า ม้าแดงรุก สีขาวตาม สีแดงหนีมารุก สีขาวจึงเปลี่ยนมาเดินโคน สีแดงใช้เรือขยับขึ้นมา สีขาวใช้เม็ดบุก สีแดงขยับขุน สีขาวเอาโคนตาม สีแดงใช้ม้ารุก สีแดงยังคงใช้ม้ารุก สีขาวจึงขยับขุนขึ้น สีแดงใช้เรือรุก สีขาวจึงเริ่มบีบพื้นที่เข้ามา สีแดงใช้ม้าตามมารุก สีขาวใช้ขุนบุก สีแดงใช้เรือกดโคน สีขาวจึงรุก สีแดงขยับ สีขาวได้กินเบี้ย สีแดงเอาม้าจับโคน สีขาวกินเบี้ยขึ้นมาผูกโคนไว้ สีแดงจึงขยับเรือ สีขาวเริ่มกินเบี้ย สีแดงขยับขุนไล่ สีขาวจึงรุก สีแดงหลบ สีขาวกินเบี้ย สีขาวขยับโคน สีแดงขยับเรือมารุก สีขาวจึงเดินขุนเข้า สีแดงไม่แลกเรือขยับหลบ สีขาวเสริมโคนเข้ามา สีแดงใช้ม้าตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงเอาม้าจับโคน สีขาวจึงเดินเบี้ย สีแดงรุก สีขาวขยับขุน สีแดงรุก สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวจึงปิดเกม รุกจน